สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู สี่ ประตู Next Gen นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท คันนี้หล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะสีดำค่ะ สีดำเงานะคะ แต่งออกมาหล่อมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนชุดแต่งใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิ้นงานของเขานะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างเลยนะคะ บ้างนะคะ มาดูจากกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็น Ford นะคะ เป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สาม จุดด้วยนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะด้านล่างเนี่ย กันชนด้านล่างจะเป็น สอง สี two-tone นะคะ สีเทาสลับกันกับสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ และมีห่วงลากจูงนะคะ ทั้งสองห่วงเลยนะคะ เป็นสีดำค่ะ สวยมากๆนะคะ ก็คือใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ส่วนแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะดำๆนะคะ ที่อยู่ด้านล่างจะเป็นแผ่นกันกระแทกนะคะ เอาไว้กันกระแทกใช้งานได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ มาที่ไฟตัดหมอกค่ะ คลิปด้านข้างของไฟตัดหมอกนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ดีค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ เป็นไฟตัว ซีนะคะ เสริมหล่อด้วยการใส่นะคะ ครอบไฟเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สันจมูกของเขาเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดกันกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของโย่งเลยนะคะ ใส่ซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบ ยี่สิบสี่ เลย หล่อๆเลยนะคะ แก้มข้างนะคะ คลิปด้านข้างนะคะ เป็นสีเทาดำค่ะ แล้วก็กระจกข้างก็เป็นสีเทาดำค่ะ เข้าเบ้ารองมือค่ะกันรอยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวประตูมือจับเนี่ยเป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ ส่วนกันสาดใส่เพิ่มเติมนะคะ ไม่ได้มีมาจากโรงงานค่ะ มาต่อกันที่บันไดข้างค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคำสกรีนว่า Hamer ค่ะ roll bar นะคะ เป็นของ Hamer เหมือนกัน มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ในรุ่นของ roll bar ทรง A นะคะ ไฟท้ายใหญ่มากๆเลย เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ข้อไฟเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนฝาท้ายของเขานะคะ ออกแบบดีไซน์มาดีค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ และโลโก้ของเขาก็จะมีนะคะ กล้องถอยหลัง ข้อฝาท้ายค่ะ เป็นสีดำเงา Ford เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ส่วนกันชนท้ายค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer แล้วก็มีห่วงโอเมก้านะคะ ทั้งสองห่วงเลยนะคะดีไซน์มาดีมาดีมากๆเลยนะคะ ในรุ่นสปอร์ตนะคะ จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันต่อเลยค่ะ ปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็พับกระจกไฟฟ้าค่ะ แผงแอร์นะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ คลิปข้างเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ระบบไฟนะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ มีตัว ปรับแสงไฟแล้วก็ปรับไฟสูงต่ำได้ด้วย เป็น push start นะคะในรุ่นนี้นั่นเองนะคะ คือ อ่าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ หน้าจอ แปด นิ้วค่ะ พวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะคะ มี cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลย หน้าจออยู่ที่คอนโซลกลางหน้าจออยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จมือถือด้วย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มีทั้งไฟออโต้และก็ปัดน้ำฝนออโต้ด้วย ลูกค้าสนใจนะคะ อยากซื้อรุ่นนี้นะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนจะเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ